สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ เกินร้อยนะครับ มื้อนี้นะ จะพาไปเช็คระบบสวิงนะครับ เบื้องต้นนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ สิมักเป็นนะ เวลาจอดรถไปนานๆ หรือว่าถิ่มรถไว้ดน แล้วก็พอมาสตาร์ทแล้วก็สิใช้สวิงนี่ มันบ่ทำงานนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเช็คเบื้องต้นกันนะครับ นี่นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ของสวิงนะครับ ถ้าสมมุติมันบ่หมุนนะ บ่หมุนซ้ายบ่หมุนขวานะครับ ให้เราเปิดฝาดำๆ นี้ออกนะครับ แล้วก็มันสิมีมอเตอร์หมุนอยู่ในนี่นะ ลองหมุนมันเบิ่งนะครับ บางเทื่อน้ำมันเข้าไปขังอยู่ในนี่ มันเป็นสนิมแล้วก็มันสิฝืดได้นะครับ อันนี้ก็จุดแรกเลยนะครับ จุดที่สองนะครับ ก็เป็นระบบของไฟนะครับ จากต้นมาปลายนะครับ เฮาก็สิลองมาเช็คเบิ่งว่า ไฟมันสิมาบ่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้นำนะ ว่ามันสิหมุนบ่ นี่นะครับ เฮาก็จิ้มไปเลยนะครับ สายเหลืองนะ เดี๋ยวจิ้มเข้าไปเลยนะครับ นี่นะ อันนี้สวิงซ้ายนะครับ สิเป็นสีส้มนะ สวิงขวาสิเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้น่าสิมอเตอร์มีปัญหานะครับ เดี๋ยวไปตั้งใหม่นะครับ มันอาจสิบ่ชิดนะ นี่นะครับ ทำงานปกตินะ ให้เฮาเอาตัวเช็คไฟนี่นะครับ เสียบไปกับกาวนะครับ ให้มันลงกาวนะครับ แล้วก็เอาไปจิ้มเบิ่งนะครับ นี่นะ มาใกล้ๆ นี่ จิ้มตัวสีส้มนี่เบิ่ง นี่นะ ตัวสีเหลืองนะครับ สีส้ม สีเหลืองนี่แหละ สองสีนะครับ แสดง อันนี้คือสันนิษฐานได้เลยว่า ไฟมากล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คข้างหน้าต่อ บัดทีนี้นะครับ เราก็มาเช็คสายเข้านะครับ สายเข้าของไฟนะครับ เพื่อที่ส่งผ่านไปหาสวิตช์นะครับ เราก็มาจิ้มเบิ่งนะครับ ขวา ขวาทำงานนะครับ ซ้ายนะครับ ทำงานนะครับ ขวาทำงานนะครับ ซ้ายทำงานนะครับ กะสายเดิมนะครับ ก็เป็นสายสีส้มนะครับ ส้มดำนี่นะ นี่ แต่ก็เป็นสีเหลืองนะครับ เอาลงกาวเหมือนเดิมนะ ตัวเช็คนะ นี่นะ เอาเสียบกาวคือเก่านะครับ แล้วก็จิ้มเบิ่ง มันก็สิทำงานนะครับ ปกตินะครับ นี่นะครับ ทำงานปกติ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับ เอาลองเสียบเบิ่งนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บ เอาก็ลองมากดเบิ่ง นี่นะครับ ว่าทำงานนะ แสดงว่าไฟนะครับบ่เข้ามาสวิตช์สวิงเฮานะครับ เฮาก็ทำการเปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็เป็นที่เสร็จสิ้นนะ เอา มื้อนี้ก็ให้เบิ่งประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันเบิ่ง แล้วก็ลองเฮ็ดกันเบิ่งนะ ว่ามันสิได้บ่ อ่ะ มื้อนี้เจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ